รักไหมทุกคน ป้าปูวาดเป็นแบบมาให้ดูก่อน <laughs> จะได้แบบเออเข้ามาต้นคลิปจะได้รู้ว่าเราจะวาดรูปอะไรกันนะคะ พอดีว่า เอ่อ เห็นคลิปเคนตะเขา คุณแม่ถามเคนตะว่าถ้าจะเลือกเป็นสัตว์ที่น่ารักน่ารักตัวหนึ่งอ่ะ เคนตะอยากเป็นอะไร ก็ป้าปูลงคลิปให้แล้วนะ บอกว่าแมว <laughs> อยากเป็นแมวอ่ะ ก็เลยวาดแมวกันเถอะวันนี้นะคะ วันนี้จะสอนวาดแมว อันนี้ต้นไม้เราวาดกันไปแล้วเนาะ แต่ว่าก็วาดเป็นแบบส่วนประกอบง่ายๆ เผื่อว่าน้องๆ เอ่อ ไปเที่ยวอะไรเงี้ย เห็นแมว เห็นต้นไม้ เห็นวิวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอามาวาดประกอบประกอบกันง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะ มันน่ารักดี ไม่ต้อง ไม่ต้องรายละเอียดเยอะนะคะ เราจะใช้สีอะไรก็ได้ เอ่อ เป็นสี สีชอล์ก อุ้ย เนี่ย สีชอล์กแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสีไม้ก็ได้นะคะ เป็นสีไม้ก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าสีครบเนาะ พอดีว่าของป้าปูเนี่ยมันไม่ มันไม่มีสีน้ำตาลนะคะ ก็เลยเป็นสีชอล์กไปเลยละกัน แต่ถ้าน้องๆคนไหนมีสีไม้ สีเมจิกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้เลยนะ ได้เลย อ่ะ ใช้สีอะไรก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวป้าปูเปิดไปที่หน้าใหม่ก่อนนะคะ เปิดไปที่หน้าเปล่าก่อน เราจะมาวาดน้องแมวกัน น้องแมว ก็ง่ายๆเลยนะคะ เอาส่วนไหนก่อนดี ส่วนหูก่อนไหม อันนี้มันเยินมากแล้วเนี่ย เอา เอาตัวนี้แล้วกัน อันนี้ อ่า เอาหูก่อนเนาะ เดี๋ยวป้าปูขยับมาอยู่ตรงกลางนะคะ หูเราก็ง่ายๆเลยค่ะ วาดเป็นสามเหลี่ยม เอาหูก่อนนะ แมวเราจะมีลายด่างด้วยนะ เป็นแบบแมวสีน้ำตาลกับสีครีม ผสมกันนะคะ แบบเป็นหูที่สีเข้มนะคะ นี่นะ เป็นสามเหลี่ยม ง่ายๆเลย สองอันนะคะ เสร็จแล้วตัวแมวเนี่ยจะเป็นสี สีครีมนะคะ สีเหลืองก็ได้นะคะ ลองดูที่เราเจออะค่ะ อ่า นะคะ ตัว ตัวที่เราอยากวาดอะ เขาเป็นสีอะไร เราก็วาดได้เลย เราก็ลงสีอย่างนี้ได้เลยนะคะ ลงสีต่อจากหูมาเลยได้เลยนะ ใครจะร่างดินสอก่อนก็ได้นะ แบบเอาดินสอวาดเป็นโครงก่อนก็ได้ แต่ป้าปูไม่ได้วาดนะ ป้าปูแบบระบายเลย <laughs> อันนี้จะเป็นส่วนของหน้า หน้านะคะ หน้าของน้อง หน้าของน้องแมวนะ ก็ลากมาเลยตามโครง เรามองเห็นแบบเป็นรูปร่างอะค่ะ มองให้เห็นเป็นรูปร่าง โครงร่างของเขาอะนะคะ อ่ะ แล้วก็วาดมา มันจะมี น้องแมวจะมีขาใช่ไหม มีขา นะคะ สองข้างนี้นะคะ อ่ะ เราก็จะมีอะไรอีก มีตัวที่มันจะโค้งๆใช่ป่ะ โค้งๆ แบบนี้นะ อ่ะ เราวาดใช้สีเดียววาดไปเลยก็ได้ เราก็มีอะไรคะ มีหาง หางน้องแมวก็จะเก็บ เก็บมาไว้ข้างๆแบบนี้ถูกไหม น้องแมวส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บหางไว้ข้างๆแบบนี้ ใช่ไหมคะ นี่เลย ทีนี้เราอ่ะจะใส่ เขาเรียกว่าลาย ลายด่างนะคะ ให้น้องแมวด้วยสีน้ำตาล แล้วก็เอาสีเข้มมานะคะ เอาสีเข้มมาวาดก่อน ว่าเออเราจะให้แมวของเราเนี่ย ด่างโค้งประมาณนี้ ซึ่งเราจะให้หางเขาน้ำตาลด้วย ดังนั้นหลังตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล แบบนี้นะคะ อันนี้เราแบบล่างก่อนล่างก่อน แบบนี้นะ อ่ะ แล้วเราก็ลงไปได้เลย ง่ายๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวทุกคนไปเห็นน้องแมวตัวจริงๆแล้วลองวาดดู ลองวาดดู ลองวาดน้องเขาเล่นดูนะคะ เนี่ย อืม เราเห็นรูปร่างแล้วเราก็คิดจินตนาการให้มันแบบง่ายๆ ไม่ต้องรายละเอียดเยอะ ไม่ต้องปุยขนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเลยค่ะ ระบายไปเลย อันนี้สำหรับน้องๆเล็กๆนะคะ น้อง ห้าหก ขวบอะไรอย่างเงี้ย ลองวาด ลองวาดดูนะคะ อืม แบบนี้ แล้วก็ลงสีหาง อันนี้เป็นหางนะคะ ลองดูคลิปป้าปูแล้วก็ลองไปหัดวาด สเก็ตก็เรียกว่าแบบเห็นแล้วสเก็ตเลยอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นหลัง หลังน้องแมวก็จะแบบเป็นสีน้ำตาลเข้ม นี่หาง หางปุยหน่อย <laughs> อ่ะ ต่อไปก็จะมาระบายตัวค่ะ ตัวสีอ่อนกว่า เป็นสีน้ำตาลครีมครีมแบบนี้นะคะ จะเอาสีขาวมาลงทับก็ได้นะ ได้ตามจินตนาการ มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เราดูแบบรูปร่างแมวเขาประมาณนี้ เราก็วาดตามแบบเนี้ย วาดตามรูปร่างกรอบเนี่ยที่เราเห็นนะคะ ง่ายๆเลย สนุกสนุกนะคะ วาดแบบมินิมอล สไตล์มินิมอล ไม่ต้อง ไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้น้องแมวเขาด่าง ด่างตรงนี้ก็ได้นะ มีแบบด่างเพิ่มอีกก็ได้นะคะ แล้วแต่จะ เอ่อ ดีไซน์ออกแบบตามใจชอบ ตามน้องแมวของเราที่ ถ้าแบบบ้านใครเลี้ยงแมวหรือไปเจอแมวอะไรอย่างเงี้ย ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทำตามต้นแบบก็ได้ค่ะ ลองวาดตามน้องเขาดูนะคะ เออ เห็นไหม ได้แล้ว จบน้องแมวมีหูสองข้างนะคะ มีหาง มีตัว อ่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะวาดตา เราใช้สีดำของดินสอนะ เพราะว่าป้าปูลองใช้สีดำของอันเนี้ย เอ่อ สีชอล์กแล้วอ่ะ มันใหญ่ <laughs> มันจะดูแบบล้น หรือถ้าใครมี มีอันนี้นะ สีไม้ก็ใช้สีไม้ได้นะคะ ป้าปูไม่ไม่มีสีไม้สีดำนะ ก็จะใช้ดินสอ วาดตาให้น้องเขาหน่อย จะติดไหมเดี๋ยวลองก่อน อ่า ได้อยู่นะคะเนี่ย ตาสองข้างนะคะ แล้วก็ใส่จมูกแบบนี้นะคะ ใช้สีนี้ไม้ก็ได้นะคะ อ่า ตามใจต้องการเลย แล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็มีหนวดไหม มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แล้วแต่นะคะ ใส่หนวดไหมนะคะ ใส่เท้า ขีด ขีดเท้า เออ มาละ เท้ามาละ น้องเขาจะมีแบบเป็นเท้าใช่ไหม เราจะใส่ตรงนี้ก็ได้ แบบเป็นลายเส้นหน่อยนึง ให้เขารู้ว่าอ่ะ แบบเป็นเท้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย เป็นมินิมอลนะคะ อ่ะ สมมติอยากใส่ ใส่หนวด อยากใส่หนวดก็ใส่ ใส่หนวดกี่เส้น สามเส้น อยากใส่หนวดก็ได้ค่ะ อ่ะ ก็จะเป็นน้องแมวแล้ว เราก็จะได้น้องแมวมินิมอล <laughs> อันนี้คือแบบจบแล้วนะ นี่คือตัวพระเอกของเรานะคะ ทีนี้เราก็อยากจะตกแต่งน้องแมวของเราใช่ป่ะ ด้วยอะไร น้องแมวเขาจะชอบไปวิ่งเล่นตามสนามหญ้าใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็ใส่ ใส่พวกต้นไม้ใบหญ้าทุกคน เอาสีเขียว สีเขียวมานะ เหมือนที่ป้าปูสอนครั้งก่อนเลย วาดเป็นใบหญ้าก็วาดหญ้าขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหม วาดหญ้าขึ้นมาสาม สามแฉก แบบนี้ จะเอากี่แฉก สี่แฉก เอามากกว่านั้นก็ได้นะคะ เป็นกอหญ้า อ่า เป็นกอหญ้า เป็นกอหญ้านะคะ เป็นพงหญ้า อืม เอาเปลี่ยนสีบ้าง เปลี่ยนเป็นสีนี้ อ่า เป็นสีนี้ เป็นหญ้าอีกสีหนึ่ง นี่ก็ได้นะคะ แล้วก็อะไร อ่ะ สมมติเราอยากจะเอาดอกไม้มาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะ ดอกไม้เราจะใช้เป็นสีอะไร สี สมมติเราสีชมพูเนาะ สีชมพูแบบสีชมพูอ่อนก่อน แล้วก็อันนี้เป็นกลีบ เราก็ระบายกลมๆเลยค่ะ แบบนี้นะ ห้ากลีบก็ห้าวงกลม ต่อๆกัน มันก็จะเป็นกลีบดอกไม้แล้ว อย่างนี้เลยค่ะ นะคะ เอาวงกลมห้าวงมาต่อกันแบบนี้นะ ก็จะเป็นกลีบดอกไม้ เสร็จแล้วเราก็ใช้สีเข้มนะคะ ตรงกลางเอาสีเข้มมาลงเป็นวงกลมตรงกลาง นี่ก็ได้ดอกไม้แล้วนะคะ แล้วเราก็เอาสีเขียว เขียวนี้ก็ได้นะคะ เขียวอะไรก็ได้ ได้หมดเลย ลากลงมาตรงๆ เห็นไหม ก็ได้ก้านแล้วก็ใบ แบบนี้ค่ะ ก็จะดูแบบน่ารักน่ารักไหม ได้ละทุกคน เป็นหญ้าแล้วก็มีดอกไม้ อ่ะ ใส่สวนให้น้องหน่อยไหม ใส่แบบเป็น เป็นต้นไม้อยู่ข้างหลัง ไกลๆ อ่า เหมือนแบบ อันนี้เราแมวเขามาอยู่หน้ากล้องก็จะชิดกล้องหน่อยใช่ไหม ใกล้ใกล้กล้องแมวเขาจะตัวใหญ่ แต่ถ้าเรามองแบบสวนหลังบ้านเราไปไกลๆจะเป็นต้นไม้ที่อยู่ไกลๆใช่ไหม อ่ะ เราลองใส่ต้นไม้ ที่ป้าปูเคยสอนต้นไม้วาดแค่โครง โครงเขาเฉยๆ คือมันจะเป็นกลมๆแบบเนี้ยทุกคน <laughs> เป็นกลมๆเลย ไม่ต้องซีเรียสนะ เราจะได้วาดได้อย่างมั่นใจ มันเป็นการวาดแบบมินิมอลนะคะ สมมติเราไปเที่ยวร้านคาเฟ่หรืออะไรอย่างเงี้ย เราเจออย่างเงี้ย แล้วก็สเก็ต สเก็ตได้นะคะ มันจะน่ารัก มันจะออกมาแบบน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้ได้แล้ว เราก็จะใส่สี สีต้นเขาหน่อย อ่า เดี๋ยวปูหยิบอันใหม่ เป็นสีน้ำตาล เอาน้ำตาลนี้ก็ได้ น้ำตาลนี้ก็ได้ค่ะ น้ำตาลอะไรก็ได้ได้หมดเลย ไม่น้ำตาลก็ได้แล้วแต่จินตนาการ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เห็นไหม ได้ละ ต้นไม้สามต้นที่อยู่ไกลๆนะ อ่ะ แล้วเราอยากแบบ อ่ะ อยากอะไรอีก อยากจะใส่ก้อนเมฆ เราอยากใส่ก้อนเมฆนะคะ น้องแมวอยู่แบบ เรา เราไม่ระบายสีพื้นแบบคลิป เปิดคลิปของป้าปูก็ได้นะ เราเอาก้อนเมฆสีฟ้าแบบนี้ก็ได้ ไป เราก็วาดกลมๆต่อๆกันได้เลยนะคะ จะร่างเป็นเมฆก่อนก็ได้ หรือจะแบบเนี่ยอย่างเงี้ย ระบายเป็นกลมๆแบบนี้ก็เมฆเหมือนกันนะคะ เนี่ย เหมือน เหมือนกันเลยนะคะ เอาแบบที่เรารู้สึกสนุกนะคะ ผ่อนคลาย แล้วก็ตามความคิดเราอะค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกก้อนเมฆเอาเป็นแบบไหนอะ ยาวๆหน่อย อืม <laughs> เอาฝนตกไหม ฝนตก ฝนตกใส่น้องแมวหน่อยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราอยากจะให้มีนกไหม นกสีอะไรดี นก นกสีขาวไหม <laughs> นกสีขาวจะมองเห็นไหม เรา เราลองก่อน เพราะว่าอันนี้มันเป็นกระดาษ อุ้ยเลอะ ถ้าสีชอล์กอะมันจะเลอะ ต้อง ต้องเอาทิชชู่เช็ดออกนะคะ อ่า สมมติมันไม่เห็นนะคะทุกคน อ่ะ ป้าปูจะใช้สีน้ำตาลสีเนื้อนี้แล้วกันเนาะ เป็นสีนก อ่ะ สีนก มีนกสองตัว นี่นะคะ บินอยู่ <laughs> บินอยู่บนท้องฟ้าเหนือ เหนือหัวน้องแมวของเรานะคะ แล้วปากสีอะไร นกปากสีส้ม ใส่ปากเข้าไป อย่างนี้ มันก็จะแบบเป็นความน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วถ้าอยากจะ มันแล้วแต่ทุกคนเลยอะ อันเนี้ย อ่ะ อยากจะใส่แบบเป็นถนน เห็นไหม น้องแมวมาอยู่ฝั่งนี้ เห็นไหม เป็นแบบถนน เราก็ลาก ลากก่อนนะคะ อันนี้วาดแบบ มินิมอล ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมาก มันก็จะดูน่ารักน่ารัก เอาไปใส่กรอบรูป อ่า ติดห้องอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แบบระบายแค่พอ อุ๊ย อันนี้ดันเป็นสีเดียวกันเนาะ เป็นสีเดียวกับต้นไม้ก็เว้น เว้นห่างหน่อย เว้นขาวหน่อยได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ติด ถ้าใครเอาอยากเอาสีเขียวอื่นก็ได้นะคะ เป็นเขียวที่ต่างกันไปก็ได้ เป็นสีเขียวเดียวกันก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ ก็ถ้ามันไปชนกันอะ สีมันอาจจะผสมกัน ก็แล้วแต่สไตล์ แล้วแต่ชอบ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ การทำงานศิลปะอยู่ที่ ที่เราชอบได้เลยนะคะ อันนี้ป้าปูมาให้เป็นไอเดียว่าแบบ อ่า วาดแม่วาดอย่างนี้นะ อย่างเงี้ย มันจะได้แบบเลอะนะคะ สี สีชอล์กเนี่ย ข้อเสียของมันคือมันจะเลอะแบบนี้แหละค่ะ แต่ก็ช่างมันนะคะ ไหม ก็ได้เป็นแบบมองไปไกลๆ เป็นสนามหญ้าไกลๆ เอาแบบเป็น เป็นบรรยากาศรวมๆว่าเรามาเจอน้องแมวนะคะ ในสนามหญ้า หน้าบ้านของเราอะไรเงี้ย หรือที่คาเฟ่ หรือที่โรงเรียนของเราแบบเนี้ย เราก็วาดเก็บไว้นะมีใครอยากจะคุยกับป้าปูไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะข้าวหอม สวัสดีค่ะน้องโรบินสุดหล่อ วาดโรบินครับ <laughs> ถามได้นะคะ ทุกคนนัก นักเรียนทุกคนก็น่าจะมีสีชอล์กสีไม้ใช้กันอยู่แล้วใช่ไหม ถูกปะ ตอนเด็กๆอ่ะ ป้าปูก็จะมีสีพวกเนี้ย เอาไว้แบบทำวิชาศิลปะนะคะ ทีนี้เราก็ลองดูว่าเออเราถ้าชอบแนวนี้เราลอง ป้าปูก็มาให้ไอเดียนะ แนวมินิมอล <laughs> แนวมินิมอลแบบไม่ต้องร่างเลยค่ะ เอาสีมาแบบวนๆแล้วก็ได้เลยนะคะ นี่อ่ะสมมติว่ามันเป็นสีเดียวกันแล้วก็เว้นขาวหน่อย ถ้าอันนี้สำหรับสีชอล์กนะ อืม แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีก็ได้ เอาแบบเอาเขียวเข้มมาแซมๆหน่อยก็ได้ให้มัน ให้มันต่าง เอามาทับ อ่า อย่างนี้ นี่ก็ได้ จะได้ดูแบบ ดูต่างกัน โอ้ สีเขียวนี้สวยนะ ป้าปูชอบมากเลย มันแบบเป็นเขียว เขียวตุ่นๆ อ่ะ คือแบบถ้าสีชอล์กอะมันระบายไม่ต้องเนียบมากก็ได้ค่ะ อืม มีใครอยากให้วาดอะไรสอนวาดอะไรอีก บอกได้นะ อ่า ตอนนี้ เอ่อ มีสีไม้มาใหม่ แต่สีมันไม่ค่อยเยอะ สีมันจะเป็นแบบสีไม้ที่ป้าปูมีมันจะแบบระบายดอกไม้ ระบายแมงปออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันหลังมาสอนทำที่ขั้นหนังสือนะ ที่ขั้นหนังสือ เดี๋ยววันหลังจะมาไลฟ์สอนให้นะคะ อ่ะ วันนี้แบบได้แรงบันดาลใจมาจากเคนตะเขาบอกเขาอยาก ถ้าเขาเป็นสัตว์ตัวหนึ่งจะเป็นอะไร เขาก็บอกว่าเป็นแมวนะ ป้าปูก็เลยมาสอนวาดแมว ง่ายๆนะคะ ลองเอาไปทำได้นะคะ แบบสไตล์ น่ารักน่ารัก อืม แบบนี้ นี่นะคะ ระบายเล่นๆนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จละ ถ้า อุ๊ย อุ๊ย เตะกล้อง เตะกล้อง ถ้าไม่ต้องพูดนะคะ ก็แป๊บเดียวเลย มีใครอยากถามอะไรไหม ถามได้นะคะ ป้าปูไม่ได้เป็นนักวาดนะคะ เป็นคนชอบวาดรูปเฉยๆ แล้วก็มาวาดรูปเพราะว่า วาดการ์ตูนให้เคนตะนี่แหละค่ะทุกคน <laughs> อ่า ก็เลยได้มาวาดรูป แต่ชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กๆเลย นะคะ อายุเท่าไหร่กันบ้างเนี่ย มาดูป้าปูเนี่ย คุยกันได้นะ พิมพ์คุยได้นะคะ อายุเท่าไหร่ ยังเด็กอยู่หรือว่าโตแล้ว เนี่ยหรือถ้าใครแบบอยากจะวาดแค่นี้ก็ได้นะ คือแบบแค่ดอกไม้อย่างเดียว แล้วก็เอาสีชอล์กมาทำเป็นสีพื้นแบบนี้ก็น่ารักนะคะ เอาไปใส่กรอบได้เลย แค่แบบเฟรมนี้อย่างเดียวก็ได้นะ หรือใครจะเอาไปตัด แล้วก็เอาไปแปะสมุดจดโน้ตของตัวเองก็ได้นะ จริงๆตรงนี้เติมดอกไม้ได้อีกนะ ได้มากกว่าหนึ่งดอกทุกคนนะ ถ้าเอาไปวาดเองก็เติมดอกไม้ตรงนี้มันจะได้มีสีสัน ว่าปูก็แบบสีน้อย เติม เติมเมฆตรงนี้ไปอีกก็ได้นะคะ มันจะได้แบบดู ดูมีสีสันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นี่เลย อย่างง่ายๆเลย ได้ละ อืม อยากได้ดอกไม้ไหม ถ้าตรงนี้มันอาจจะแบบ เดี๋ยวลองดูก่อน ลองได้ ลองได้ ดอกไม้สีเหลืองไหม ลองไหม จม <laughs> จมเพราะว่าสีมันทึบนะคะ เราลงสีเข้มไปแล้ว สีส้มล่ะ อ่า เรา เราเอาเหลืองที่มันเข้มขึ้น หาทำอีกแล้วนะคะ ไม่ได้ อ่า ก็จะเป็นเหมือนแบบ ถ้าเป็นดอกเล็กๆอย่างเงี้ยพอได้ทุกคน คือแบบถ้าเป็นดอกแบบนี้ ฟีลนี้ ฟีลแบบเป็นดอกหญ้าที่มัน ที่มันติด ที่มันขึ้น ขึ้นมาตามหญ้าเลยอ่ะ อ่ะ อย่างเงี้ย เป็นจุดๆไปเลย นี่นะ อืม นี่ก็ช่วยแซมขึ้นมาได้นะคะ เนี่ย เอาแบบ เหมือนเป็นดอกที่ ดอกที่มันเลื้อยตามพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ทำได้ ใส่สีสันเพิ่มลงไป ไม่ต้องมีซีเรียสกับมัน อืม เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ นี่นะคะ อืม หาทำ หาทำ เห็นไหม ศิลปะนะทุกคน อ่า เป็นดอกไม้สีชมพู ดอกอะไร เป็นแบบกอ กอดอกไม้ อืม แก้ แก้ไปแก้มาได้เป็นกอเลยทีนี้ นะคะ ก็มันก็เพิ่มสีสันขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะระบายตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะ จะระบายตรงนี้เพิ่มนิดนึง นิดเดียว อุ้ย คนละสี หยิบสีผิด ต้องเป็นสีนี้ ถามได้นะคะ คุยได้เลย ชอบไหม ชอบน้องแมวไหมคะ ใครคิดว่ามันยากไปไหม คิดว่ายากไหม วาดได้ไหม ป้าปูคิดว่ามันง่ายๆแล้วนะ น้องๆน่าจะวาดกันได้นะคะ เอ้ย ดูดิ ระบายแบบ ไปจนทับเม็ดฝนแล้ว ทับเม็ดฝนไปเลย เดี๋ยวค่อยไปเติมเม็ดฝนใหม่ เดี๋ยวไปเติมเม็ดฝนข้างบนใหม่ ก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยใครแบบชอบวาดรูปนะ หรือใครอยากได้สีชอล์กก็ไปซื้อมาเล่นนะคะ มันก็แบบ ฟีลมันจะแบบเป็น มันจะมีความหนา แต่ว่าเวลาระบายเนี่ย มันก็จะเป็นผงๆแบบเนี้ยนะคะ ต้องระวังนิดนึง แล้วก็จะเลอะมือ แล้วก็มันจะมีกลิ่นน้ำมันนิดนึงนะคะ ถ้าใครแพ้กลิ่นก็ข้ามไปนะ แต่ว่าพอเปิดนานๆแล้วมันก็ ก็ทนได้อยู่อะ แต่ว่าถ้าใครแบบเออไม่ได้เหม็นสีอะไรเงี้ย ก็ใช้ได้เลย เป็นสีที่น่ารัก ราคาไม่แพงนะคะ อ่า ตัวนี้ป้าปูใช้ของ Pentel นะคะเนี่ย คิดว่าโรงเรียนก็ก็ใช้กันนะ นักเรียนก็ใช้กันอยู่แล้ว น่ารักไหมคะ งานนี้เสร็จแล้ว อ่า มาระบายเพิ่มตรงขาน้องแมวหน่อยก็ได้ ให้แมวเขาแบบเหยียบหญ้านิดนึง แมวนี่เป็นพระเอกของวันนี้เลยนะคะ ที่เราทำกันเยอะแยะนี่เป็นเพียง เอ่อ ส่วนประกอบตกแต่งน้องเฉยๆ วันนี้เราจะมาวาดแมวกัน เท่านี้เลย แล้วก็หากรอบใส่ ประดับห้องนอนของเราได้ ประดับโต๊ะ โอ๊ย โอ๊ย ประดับโต๊ะนักเรียนเขียนหนังสือของเรา ว่าเป็นผลงานของเรา หรือบางคนชอบจดบันทึกไง หรือชอบจดบันทึก แล้วเราไปเจอเหตุการณ์ ที่เราประทับใจนะคะ เราก็สเก็ตแบบเนี้ยง่ายๆแบบเนี้ย เพื่อบันทึกความทรงจำ บางทีไปเที่ยวทะเลก็วาดรูปทะเล ไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เราก็วาดเก็บไว้ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของการจดบันทึก แล้วก็สามารถที่จะเขียนชื่อหรืออะไรลงไป ใน เอ่อ เนี้ย สมมติแมว แมวตัวนี้ชื่ออะไรล่ะ ใช่ไหม แมวอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเขียนแบบ ชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม แมวเขาเขียนยังไง แมว A O W เหรอ เหมียว <laughs> น้องเหมียว อย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค ถ้าเกิดว่า ไม่มีใครถามอะไรแล้ว เดี๋ยวป้าปูจะปิดไลฟ์นะ แล้วเดี๋ยวจะเซฟคลิปนี้ไว้ให้นะคะ ลองเอาไป วาดสนุกๆเล่นๆนะคะ พระเอก ของวันนี้จะเป็นน้องแมว สวัสดีค่ะ คุณราราสิกาเหรอคะ สวยมาก สวยมาก ขอบคุณค่ะ วาดง่ายๆนะ เดี๋ยวป้าปูจะเซฟ ไว้ให้นะคะ ลองกลับไปดู แล้วก็ไปลองวาดเล่นนะคะ ลองวาดเล่นดู เก็บไว้เป็นประสบการณ์ <laughs> เป็นแบบว่า memory ของเรา ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูตอนนี้และย้อนหลังนะคะ แล้วเราพบกันในไลฟ์ต่อไปค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย